จังหวัดระนองพบจระเข้ยาวกว่า 2 เมตรโผล่กลางซอย วันที่ 20 พฤศจิกายน ได้รับแจ้งเหตุขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านในซอยนันทาภิรมย์ถนนท่าเมือง ตำบลเขานิเวศ อำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนอง พบจระเข้เดินอยู่กลางซอย โดยในเหตุการณ์ชาวบ้านต่างมายืนเฝ้าจระเข้ตัวนี้ ซึ่งเป็นจระเข้หนุ่ม มีขนาดลำตัวยาวประมาณ 2 เมตร มีท่าทางดุร้าย จากการสอบถามชาวบ้าน คาดว่าน่าจะเป็นจระเข้เลี้ยงที่หล่นจากกระบะในขณะขนย้าย เพราะในบริเวณชุมชนแถวนั้นไม่มีคลองแต่อย่างใด จึงได้เข้าจับจระเข้ตัวดังกล่าว แต่ก็ได้พยายามหนีเข้าไปอยู่ใต้ท้องรถยนต์ กู้ภัยจึงได้นำบ่วงคล้องงูมาคล้องคอจระเข้ไว้ก่อน กว่าจะจับได้ต้องใช้เวลานาน เพราะจระเข้ดิ้นรนไม่ยอมให้จับ และได้นำผ้าชุบน้ำมาปิดตาไว้เพื่อให้จระเข้ได้สงบลง และได้นำไปเลี้ยงที่มูลนิธิชั่วคราว เพื่อสืบหาเจ้าของให้มารับตัวไป